สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในชั่วโมงภาษาอังกฤษเสริมนะคะ คุณครูจะนำประโยคในการสนทนาในชีวิตประจำวัน มาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นตัวอย่างในการที่เราจะใช้ตอบคำถามนะคะ ประโยคแรกนะคะ May I introduce myself? May I introduce myself? เขาต้องการที่จะแนะนำตัวเองกับเรานะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเอง วิธีการแนะนำตนเองก็จะเป็น I'm อุดมชัยโย I'm อุดมชัยโย หรือ My name's อุดมชัยโย My name's อุดมชัยโย เป็นการแนะนำตัวว่าตัวเองชื่ออะไร ถ้าเราต้องการจะแนะนำตัวกับใคร เราใช้ pattern นี้ได้นะคะ May I introduce myself? I'm อุดมชัยโย or My name's อุดมชัยโย ประโยคที่สองนะคะ เป็นการถามผู้ที่เราไม่รู้จักถึงสัญชาติของเขา ประโยคตัวอย่างนี้คือ Excuse me, are you American? Excuse me, are you American? ขอโทษนะคะ คุณเป็นชาวอเมริกันใช่ไหม เวลาตอบเราสามารถตอบได้ทั้ง yes และ no เช่นในตัวอย่างนี้ No, I'm Thai. My name is บุญชัย No, I'm Thai. My name is บุญชัย กรณีนี้คือตอบปฏิเสธว่าไม่ใช่คนอเมริกัน เป็นคนไทย ชื่อว่าบุญชัย แต่ถ้าเราเป็นอเมริกัน เราสามารถตอบได้ว่า Yes, I'm American. My name is Linda. Yes, I'm American. My name is Linda. อย่างนี้นะคะ ประโยคที่ 3 อันนี้เป็นการถามถึงครอบครัวเขา What does your father do? What does your father do? คุณพ่อทำอาชีพอะไรนะคะ เวลาตอบก็จะเป็น pattern ว่า My father ย้อนคำถามนิดนึงนะคะ ถาม your father ก็ต้องตอบ My father is a teacher. My father is a teacher. พ่อของฉันเป็นคุณครู My father is a policeman. พ่อของฉันเป็นนายตำรวจ ถามถึงคุณแม่ก็ได้นะคะ เราก็เปลี่ยนคำถามเป็น What does your mother do? What does your mother do? เวลาตอบก็ทวนคำถามเหมือนเดิม My mother is a fruit seller. My mother is a designer. My mother is a Seller. My mother is a dressmaker นะคะ ตอบอาชีพ ตอบ occupation ได้ทั้งหมดนะคะ ประโยคต่อไปก็จะเป็นการถามเกี่ยวกับจำนวนพี่น้องในบ้าน ใช้ how many. How many brothers and sisters do you have? How many brothers and sisters do you have? คุณมีพี่ชายพี่สาวเท่าไหร่ กี่คน รวมทั้งน้องชายและน้องสาวด้วย ถ้าเราต้องการจะตอบเขาว่าเรามีเท่าไหร่ เราจะใช้ว่า I have two brothers. I have two sisters หรือ I have two brother and one sister หรือ I don't have any brother or sister ไม่มีพี่น้องเลย I'm only child เป็นลูกคนเดียวนะคะ ประโยคต่อไปอาจจะไกลสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้จักเรา ทักทายกัน Good afternoon. How may I help you? How may I help you? สวัสดีครับ ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้างสำหรับงานอาชีพบริการนะคะ เขาก็จะตอบมาว่า Hi, I'd like to order some flowers. Hi, I'd like to. Like to แปลว่าต้องการ order สั่ง some flowers อยากสั่งดอกไม้นิดนึงค่ะ ช่วยได้ไหม กรณีที่เราเป็นร้านดอกไม้นะคะ Hi, I'd like to order some flowers. อันนี้เป็นการถาม direction นะคะ Pam, where's the closest ATM? Where the closest ATM? Closest แปลว่าใกล้ที่สุด ATM ที่ใกล้ที่สุด where อยู่ที่ไหน เราก็จะต้องบอกเป็นสถานที่เขา เช่น It's not that far. It's not that far. มันไม่ได้ไกลอยู่ตรงนั้นเอง Yellow building over there. Yellow building over there. เป็นอาคารหรือเป็นสถานที่ตู้สีเหลืองๆอยู่ตรงนั้นเอง เราก็ชี้ให้เขาดูนะคะ หรือเราจะใช้ข้อความบอกสถานที่ใกล้เคียงก็ได้ เช่น It's in front of the bank. It's in front of the bank. อยู่หน้าธนาคารก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถามสถานที่ง่ายๆนะคะ Excuse me, where is the canteen? Excuse me, where is the canteen? อยากจะไปที่โรงอาหาร นักเรียนใหม่อาจจะไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน ตั้งคำถามถาม ก็จะตอบเข้าไปง่ายๆว่า Pass this way ทางนี้ค่ะ In front of blue workshop. In front of blue workshop อยู่หน้าอาคารปฏิบัติการสีฟ้า ทางนี้ชี้ทางให้ด้วยนะคะ ใช้ in front of ใช้ opposite ใช้ next to ใช้ near ใช้ between เป็นการบอกสถานที่นะคะ คำถามง่ายๆอีกหนึ่งคำถามค่ะ Where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปไหน เราก็จะต้องตอบในลักษณะเดียวกันว่าสิ่งที่เรากำลังจะไป ใช้ future ใช้ขอโทษค่ะ ใช้ present continuous tense เป็น We are going to visit my sister in the city. We are going to visit my sister in the city. พวกเรากำลังจะไปเยี่ยมพี่สาวอยู่ในเมืองนะคะ ใช้ are going อีกประโยคนึงนะคะ And what do you want to do on Sunday? And what do you want to do on Sunday? จะทำอะไรเหรอวันอาทิตย์นี้ว่างๆ แอนจะทำอะไร เป็นการถามสิ่งที่เขาจะทำนะคะ แอนก็จะตอบว่า I'd like to go see a movie. I'd like to, I'd like to ฉันชอบหรือฉันจะ แล้วก็ตามด้วยกริยาที่เราจะทำ เช่น go see a movie. I'd like to go see a movie. จะไปดูภาพยนตร์ หรือ I'd like to go shopping. ฉันจะไปช้อปปิ้ง I'd like to go to the beach. ฉันจะไปชายหาด ตอบได้แบบนี้นะคะ